สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะนะคะ แล้ววันนี้เอมมี่นะคะอัปเดตรถ โตโยต้า แคมรี่ อีกหนึ่งคันค่ะนะคะในบริษัทเพชรยนต์นะคันนี้เป็นรุ่น โตโยต้า แคมรี่ 2.5 Hybrid Premium นะคะตัวท็อปเลยนะคันนี้ รถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นนะคะรับประกันเรื่องเลขไมล์นะ เดิมแท้แน่นอนแล้วตัวรถลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะสำหรับใครท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.49% นะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ยอจัดลดเหลือๆนะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 17,000 บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับท่านใดสนใจมาชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มชมจากด้านหน้ากันเลยสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยนะด้านหน้าคันนี้นะคะเป็นตัวโฉมปี 2019 นะคะ ก่อนจะ minor change นะ บอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมที่ปรับเปลี่ยนออกมาได้แบบตลาดแตกมากๆนะ เป็นโฉมที่แบบโอ้โหสวยงามมากๆนะคะ ทรงสปอร์ตเลยนะ แบบสไตล์ผู้บริหารทรงสปอร์ตนะคะ ตัวไฟหน้านะ ไฟหน้าแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ daytime running light ค่ะนะคะที่เป็น LED ตัดหมอกนะคะเป็น LED ด้านล่างติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานนะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ 9กไก่ทพุเท่า 5382 กรุงเทพค่ะนะคะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะพี่ ตัวรถเนี่ยเป็นรถปี 19 แท้เลยนะ ไม่ลากจดนะคะ แล้วก็รถนี่แทบจะไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ รถสภาพเข้ามาใหม่นี่สวยกริบมากๆค่ะนะคะ ตัวรถงามสุดๆนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นแม็กอลลอยนะคะ ปี 2018 แม็กเดิมๆโรงงานเลยค่ะนะคะแม็กไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ ไม่เคยซ่อมแม็กไม่ดุ้งค่ะพี่ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ยางยี่ห้อ Bridgestone ปี 2024 ได้ยางใหม่นะคะ ได้ยางใหม่ใช้งานได้ยาวๆ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีที่สวยงามมากๆนะ ดูแลง่ายนะคะ เป็นสีขาวมุกที่สวยงามมากๆของโตโยต้านะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนี่พับปรับเก็บไฟฟ้านะ กระจกมองข้างนี่สีเดียวกับทางตัวรถเลยเป็นสีขาว พร้อมเส้นสายลายโครเมียมสวยงามนะคะสำหรับใครท่านใดนะคะ มาลองชมรถมาลองขับรถก็มาได้เลยนะ มาหาเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์เปิดบริการทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดค่ะ มาชมภายในกันหน่อยนะคะสำหรับภายใน <coughs> ภายในคุมโทนดำทั้งหมดเลยนะออปชั่นจัดเต็มเลยสำหรับรถผู้บริหารสุดหรูคันนี้นะคะ นี่เลยตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะคะมาพร้อมกับตัวออปชั่นมากมายเลยนะ ตัวระบบ cruise control และ paddle shift นะคะ ตัวป้องกันการชนนี่มีให้ครบหมดเลยสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ประตูฝั่งคนขับนี่เป็นกระจกปรับระบบออโต้4บานเลยนะคะ กระจกคนขับ นี่ค่ะเห็นไหม มี Memory Set นะคะสำหรับคันนี้ ก็เป็นรถผู้บริหารค่ะนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็เลขไมล์นะคะ ให้ดูเลขไมล์ไมล์55,000 กิโลนะ ตัวนี้ไมล์เดิมไมล์แท้เลย ไมล์เดิมไมล์แท้ค่ะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ พวงมาลัยสวยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูแป๊บอ่ะ นี่ค่ะพวงมาลัย ไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักนะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็พวงมาลัยเบามากๆหน้าจอนะคะ เป็น touch screen นะคะ เชื่อมต่อ Navigator นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ ออปชันทันสมัยเนี่ยมีหมดแล้วสำหรับในตัว Camry ปี 19 แอร์คู่หน้าเป็น Dual Zone นะคะ มีช่อง Wireless Charge ให้ นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นี้เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติค่ะนะคะ โหมดก็จะมีโหมด Eco โหมด Normal นะคะ แล้วก็โหมด Sport นะคะ กุญแจนี่เป็น Smart Keyless เบาะนี่คือมีเป่าลมร้อนเป่าลมเย็นด้วยนะคะ ก็ถือว่าออปชันก็คือให้มาจัดเต็มแล้วนะสำหรับตัว Hybrid Premium ไฟสองหน้าก็จะเป็น LED ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีซันรูฟให้ซันรูฟ ปิดเปิด อย่างนี้อ่ะ สวยๆค่ะซันรูฟไม่ได้มีปัญหาอะไร นะคะสำหรับใครท่านใดนะ สนใจสวยๆเลยคันนี้รับประกันค่ะนะคะ มีไฟตกแต่งไฟสร้างบรรยากาศให้เรียบร้อยนะคะ ไฟ ambient light สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มลามิน่านะ ฟิล์มยี่ห้ออย่างดีมาให้เลย รอบคัน ฟิล์มลามิน่า นี่ค่ะนะคะ โครงสร้างให้ดูโครงสร้างนะนี่โครงสร้างสวยๆเดิมๆ โครงสร้างสวยๆเลยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง เบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้าเลย8ทิศทาง รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะพี่นาเลขไมล์แท้ด้วยไมล์แค่ 80,000 กิโลนะคะสำหรับที่อำนวยความสะดวกด้านหลังนี่ผู้บริหารนะคะ ก็คือด้านหลังนี่ เบาะเห็นไหมคะ ปรับเอนเบาะได้นะสำหรับเบาะด้านหลังนะคะ มีแอร์หลังให้เรียบร้อย สำหรับใครนะคะสนใจนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงนะคะ มาลองขับมาหาเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ 939,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 17,000 ประมาณนี้ค่ะนะคะ rate ฟรีดาวน์หรือใครท่านใดสนใจ อยากจะวางเงินดาวน์ก็ได้ค่ะนะคะ ก็จะลดเรื่องค่างวดผ่อนลงมา โครงสร้างเดิมๆนี่ค่ะ ตัวนี้นะ ท่านใดสนใจนะคะ มาชมรถตัวจริงกันได้เลยนะมาหาเอมมี่ได้เลยที่บริษัทค่ะนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับรถคันนี้ นี่ค่ะ โตโยต้า แคมรี่ 2.5 Hybrid Premium นะคะ รถปี 2019 รถปี 19 นะคะ สภาพสวย เดิมๆ โรงงานน้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันค่ะ เครื่องยนต์ปึ๊บอ่ะเปิดแล้วสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ มอเตอร์ ก็คันนี้เป็นตัว 2 ระบบเนาะเป็นตัวระบบเชื้อเพลิงน้ำมันนะคะ กับตัวระบบไฟฟ้านะคะไฮบริดเครื่องยนต์นี่แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะ เลขไมล์ใช้งานแค่ 50,000 โลเท่านั้นคันนี้ ไม่เคยแกะ ไม่เคยจะทำอะไรเกี่ยวกับห้องเครื่องเลยนะคะ ตัว body เห็นไหมคะน็อตเม็ดอาร์พวกนี้เดิมๆโรงงานหมดเลย รับประกันได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถผู้บริหารปลดระวางมา ไมล์แท้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ รถมือเดียวสภาพเนียนเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่นะคะสำหรับโครงสร้างเราเน้นความเดิมๆโรงงานนะ ตัวฝากระโปรงก็เป็นเดิมๆโรงงานหมดเลย นี่ค่ะนะคะท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ รถแคมรี่สุดหรูคันนี้นะ รถผู้บริหารเลขไมล์แค่ 50,000 โล โครงสร้างเดิมๆสวยๆอย่างนี้นะคะ แบตเตอรี่อะไรพวกนี้ดูแลให้นะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะรถสวยงามมากๆ สนใจคันนี้นะคะ รีบเลยนะ ก่อนที่จะไม่ทันค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium รถปี 2019 เลขไมล์ 50,000 กิโลคันนี้นะคะ ราคา 939,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้นะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ เบอร์เอมมี่ด้านล่างใต้คลิปขวามือ add ไลน์ได้เลยนะ add ไลน์มาเลย มาได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ พร้อม location ร้านแล้วก็รายละเอียดการผ่อนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากรบกวนด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องใหม่เอมมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถให้ชมสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ